บ้านนี้งวดเมื่อกี้นี่ก็เลยไปหาเพิ่นแม่นว่าล่ะก็เลยอันเพิ่นก็เลยยกเลขให้เบิ่งว่านี่ล่ะ
ครับ
ผมก็ฟันธงเลย
ค่ะ
ฟันธงตัวใดก็
หาซี่เม็ดเดียว
ไม่ต้องกลับ
เออไม่ต้องกลับ
เน้นไปที่ใจก็พ่อ
ฮะ
เน้นไปที่ใจก็พ่อเน้น
เน้นหาซี่ล่างอย่างเดียว ไม่ต้องกลับ
โอ้ยสุดยอดเลยบ่ธรรมดาเลยเนาะ
นี่แหละครับพ่อเตียง
นะพ่อนะ
เออพ่อเตียงนะครับนี่อืม
ของแท้
พ่อเตียงของแท้นะครับ
เนาะพ่อ
ตามถึงที่โอ้ย
ตามจนเจอ
ส่วนมากตัวมาจากหลานนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมหลาน
มาจากหลาน
ฝันเหรอครับ หรือว่า
บอมบอกเป็นโตเลย
โอ้
หลานพ่อนี่นะ
ครับเนี่ยมันเป่าอยู่โพดมองหัวรถนี่โพดน้อยนี่
ผู้หญิงผู้ชายพ่อ
ไม่ยิ่ง
ผู้หญิง
มันตะกี้มีต้นต้นย่อไม่ย่อแล้วมันเป็นคือประตูนี่เด้ มันเป็นคือประตูนี่ มันสิมันสิเว้าคือประตูนี่มันก็ไปเคาะประตูอ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนอืมแล้วเพื่อนมันก็บอกว่าห้าหนึ่งมันก็บอกพ่อว่าห้าหนึ่งมันก็ออกห้าหนึ่ง
ซื้อได้
ก็เห็นผี
บาดนี้ ผมตัดออกแล้ว ผมเอาหินเข้าไปนะมันเบียดรถ ผมก็เลยตัดออก บาดนี้ผมก็ปวดขาเด้หมอทำอยู่นี่ว่า ไปตัดเฮือนเพิ่นว่าซั่นก็เลยเฮ็ดหอให้เด้เฮ็ดหอให้
เฮ็ดหอยเพิ่นแล้วนะครับ
บาดนี้เพิ่นก็เลยบอกสี่ห้าหาเออห้าสี่วันกี่นี่อืม
อืม
บาดนี้อีกสี่มื้ออืม
ค่ะ
ต้องทำใจก่อนเออสี่มื้อ
บ่คันได้ไปเว้าอีกบ่
บ่เขาอันนั้นมันบ่ได้เด้
อืม
เออ มัน
ต้องให้เพิ่นเว้าเองบ่พ่อ
มา เออ มันสิบอกเขาเอง
จ้า
มื้อเช้านี่ผมไปฮับเอาในบ้านอืมเขาบ่ได้อยู่นี่เด้
ค่ะ
เขานอนในบ้านบ้านนี้พ่อแม่เขาไปเฮ็ดงานผมก็ไปฮับเอาบ้านนี้มันก็ถือขนมมามันก็บอกพ่อพ่อสีขนมให้หนูหน่อย มันก็เทให้หมดเลยห่อหนึงอ่ะ มันเทให้หมดเลยว่าแบ่งให้เพื่อนว่าซั่นมันว่า
เพื่อนอยู่นี่
เออเพื่อนอยู่นี่ล่ะ
มีหมู่มาเล่นน้
อืม
บ้านนี้มันก็บอกว่าเทขนมแล้วจุดเทียนให้ด้วยพ่อว่าซั่น
ำโอ้
จัก
ก็เลยจุดเทียนให้มัน
จักขวบค่ะนี่หลาน
สิบ่สามขวบสี่ขวบบอกหนู
อ้าจังไดจังเฮ็ดเป็นเนาะ
ก็อยู่นี่แหละเดี๋ยวเออมา
หลานอยู่ไหมพ่อ
อยู่แตงโมแตงโม
เพิ่นคุ้มโป่งแล้วพ่อ
แตงโม
แต่ขอถ่ายรูปเพิ่นก็เอาผ้าห่มมาคลุม
คันเพิ่นบ่นี่บ่เป็นหยังนะพ่อเด้อ
เออเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
บ่เป็นหยังเด้อจ้าให้พ่อเว้าก็ได้
รอได้อครับ
พ่อมานี่เพิ่นบอกมาจากงวดแล้วก็ค่ะ
สามงวดที่เข้ามานี่
สามงว
เออสามงวด
อันคันงวดที่มาเนี่ยเป็นงวดที่สี่
งวดที่สี่งวดที่สี่
แต่ก็ถือตลอดเลย
คือ
แต่ก่อนก่อนก่อนที่เพิ่นสิให้แนวบอกตัวเลขพ่อนี่เพิ่นมีปฏิกิริยาจังไดก็
บ่
บ่มีบ่
บ่มี
แต่พ่อคือว่าเพิ่นย่างไปคุยกับ
เออก็คุยคุยกับอันนั้นล่ะ คุยกับโพดน้อยน่ะแต่กี้มีต้นย่อแล้วมันจะเป็นแผล
ค่ะ
เป็นแผลต้นย่อมันเป็นแผลเป็นคือประตูนี่ล่ะ
ครับ
มันก็ไปเคาะ
อืม
ต้นย่อน่ะ
เคาะเว้า
เออเพื่อนเพื่อนออกมาออกมากันเขาบอกว่าไปคุยกับเพื่อนเถอะเพื่อนไปบิ๊กซีมันว่า
โอ้
โอ้หูจักไปฮอดบิ๊กซี
เออ มันว่าเพื่อนไปบิ๊กซีเพื่อนจะไม่มาเลยว่าซั่นมันว่า ว่าอะไรก็คนหัวลุกขึ้นกันไม่ผู้อยู่นี่กันเลย
แต่ว่าพ่อนี่บ่เห็นหยังจักเที่ย
แต่ว่าพุ่ม
บ่บ่เห็น
อ๋อค่ะ
แต่ก็แข็งอยู่มีมีมีผู้หนึ่งมาขี่ซาเล้งขี่สามล้อมาเอากระเบื้องมาส่งผม มากระดิ่งก็เจ้าดังเด้โอ้แข็งคักเนอกมึงนี่ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
กระดิ่งจั่งใด
ค่ะ
แต่ผมอยู่นี่บ่เป็นหยัง
ผู้เพิ่นสัมผัสได้
บ่เป็นหยัง อืม
เด็กน้อยเพิ่นมักมีจิตสัมผัสเนาะพ่อเนาะ
แม่นอืม
เพิ่นมักเห็นในสิ่งที่เราบ่เห็น
แม่นแม่นแม่นอืมเรื่องเรื่องเทือมันขี่ซาเล้งเมื่อกับแม่มันก็ มันมีบ้านหลังหนึงที่อันเอาเสาใหม่มาเฮ็ดเสาโซ่ มันบอกแม่แม่แม่ผีผีว่าซั่นมันสี่ใส่เสาเฮือนเขาเจ้าเฮือนใหม่
อืม
เฮือนโซ่เสาใหม่นะมันว่าผีผีว่าซั่น
ค่ะ
ก็คือต้องรออีกสี่วันนะพ่อเนาะ
เอา เออต้องรออีกสี่วัน
ครับ
อืม
ส่วนโตพ่อฝันบ่
บ่
บ่ฝันหยัง
อืมฟันกับว่าเขา
บ่
เออ
ถ้าเอาน้ำหลาน
ถ้าเอาน้ำหลาน
อุ้ยหลานบอกแม่นปานนี้พ่อเสื่อนสุดสวยๆไม่จ้า
เออ โอ้ยธรรมธรรมดาได้รถเป็นขั้นเลยดิ
โอ้
โอ้
อันไหนก็ว่า
ได้รถ
แม่น
ได้รถอะไรพ่อ
บ่
ได้รถอะไรได้รถเป็นคัน
บ่ บ่เพิ่นนะที่ร้านบอกนะ
โอ
แต่
้
เอาแม่นตัวมันสามงวดแล้ว
หลานบอกถูกมานี่
หายใจถึงได้เป็นขั้น
สามบัวเลย
เออ
เนาะพ่อเนาะ
แม่นถ้าใจถึงอ่ะ
สามงวดติดแล้วบ่พ่อ
บ่เว้นศูนย์หา
โอ้
เว้นแต่ศูนย์หา
ส่วนมาก
เว้นศูนย์ห้า
จะบอกตรงๆบ่คะพ่อ
ตรงๆนี่ละสิบห้าห้าสิบเอ็ดนี่ละ
โอ้ไม่ต้องกลับเลย
อ่า ไม่ต้องกลับเลยแล้วก็คู่เดียวด้วย
โอ
บอกตัว้เดียวเนาะพ่อเนาะ
บอกตัวเดียวเลย
คือหาซีหั่นล่ะเนาะ
หาซี่ก็บอกตัวเดียวเลย มันบอกแต่กลับอยู่ดอก มันบอกว่าซี่เอ้าคันได้ซี่ตัวเดียวสิเอาหยังใช้บ่ได้ได้เงินน่ะเอาหาใช้ว่าซั่น
อืม
อืม
โอ้
ก็เท่านี้ล่ะ
ผู้พ่อพันมักหาซี
เออ
พ่อเลยเน้นตัวเดียวเลย
ก็เลยก็เลยว่าเออก็เลยว่าหาซี่เลย อืมเพราะว่าผมเบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งหยังกับมันนั่นเลขซี่มันอยู่หลักหน่วยอะนะ
โอ
ผมก็เลย้ฟันธงเลยว่าห้าสี่
ล่างอย่างเดียว
อืม
ล่างล่างพร้อมเนาะมือเนาะ
แมนอืม
บ่
ฟัน
ยังว่า
ต้องกลับที่ถามหนูถามพ่อ
บ่ต้องกลับพร้อมเนาะ
กลับบ่บ่ติ
เว้าชัดเจนเลยแหละจน
โอ้ก็ยังว่าคนโทรมาว่าซั่นหมู่ซุมคู่เขาก็โทรมาเอ้ยมึงได้หลายปานใดว่าซั่นโอ้ยบ่
เพิ่นเห็นคลิปอีพ่อ
อืมแล้วเจ้าเห็นคลิปนี่นะ
พ่อก็บอก YouTube อยู่เพราะเราพ่อเราก็ดีอยู่
อืม
YouTube ฟ้าไปหาเด้อฟ้าไปหยิบเอาเด้อ
เออแม่นอยู่อืม
มื้อนั้นพ่อบอกหางเดียว
ก็บ่ได้
บัดนี้
จังใด
ผมผมไปซื้อแล้ว
หาซี่เลยเนาะประกอบบอกไหม
ผมไปซื้อแล้วเฮ็ดจังไดไปบอกเขาว่า บน200ล่าง50ผมก็งงผมคือกัน
โอ้
อื
โอ้ดวงมีจำนั่น
ม
เออ
เนาะพ่อ
ดวงนะพ่อเนาะ
บ้านนี้ บ้านนี้ ซื้อมาแล้ว เอามานอนเสียงก็บ่ฝันอีหยังอืม แต่ผมมักเอหลีบาทนี่ผมเปลี่ยนจากตัวนี้ได้บาทนี่เปลี่ยนจากตัวนี้ ผมไปซื้อเจ็ดสามเจ็ดสอง
โอ
อืม
้
ไปทุ่มตัวนี้เมื่อสี่พัน
ป้า
ว้า
เปลี่ยนใจมาก ก็เอิ้นว่าดวงเนาะพ่อเนาะ
อืม ดวงอีหลีเนี่ยว่างวดนี้สิบ่ซื้อ
แคนแคนก็บ่เอา
บอกยายแล้วว่าบ่ซื้องวดนี้งวดนี้สิบ่ซื้อเลย
สิบ่ซื้อเลย
อืมงวดนี้แค่ยายซื้อผู้เดียว
ค่ะ
ยายดวง
แสดงว่า
อันใดก็
ก็มา
ยายเพิ่นดวงดวง
เออ
แสดง
เขากับหลาน
แมน
ว่าที่ได้เยอะนี่ยายใช่ไหม
ยายงวดงวดที่แล้วก็ยาย
งวดที่แล้วยายได้เท่าไหร่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วได้สองหมื่น
งวดนี้ได้เยอะไหมยาย
งวดนี้ได้หมื่นเจ็ดเออหมื่นหกงวดนี้ได้
โอ้
อืมเป็นเลขแล้วก็ว่าหลาน
หมื่นหก
ขนาดตรงๆเนาะ
บอกหลานบอก
อ๋อแม่น
พ่อเนาะ
แต่หลานที่บอกน่ะเป็นหลานสาวแม่นบ่คะพ่อ
ร้านสาวบ่แม่นร้านสาวเหลนเหลน
หลานไม่ใช่
เหลนเพิ่
เป็นเหรน
เหลนครับ
นอายุจักปีแล้วจ้ะ
ใช่เหรอฮะ
บ่บ่เป็นหยังถามเพิ่นอายุจักปี
เฮ้ยเท้าเท้า ไอ้แตงโมจักปีไปเท้าเออว่าอนุบาลไหม
อ๋อเพิ่นอยู่อนุบาลอืมชื่อน้องแตงโมติจ้ะ
แม่นอนุบาลเล็กอยู่ เออ แตงโม
ร้อน
ได้บ่ได้เลย
อืม
ออกสามงวด
สามงวด
มีมีอันเก่า
เว้น ศูนย์ห้า
อันงวดหาศูนย์ศูนย์หา
เว้นห้าศูนย์
มีอันเก่าไหม
บ่ถูก
บ่ถือบ่บอกงวดนี้บ่บอกเลยเด้
อันไหน
ลงวัดสุนหารบ่บอกได้บ่
บ่บอกเลยเด้บ่บอกเลยศูนย์ห้านี่บ่บอกเลย
มีอยู่น้ำมนตการ
สถิติสถิติ
มีงวดก่อนไหมครับ
นี่จ้ะ
ให้พ่อถืองวดก่อนก็ได้
แต่ว่าตัวเลขของพ่อวันนี้บ่ท่านได้
แม่นบ่ทันได้
แต่วันนี้ที่แม่นว่าพ่อที่อันนี้พ่อถือเมื่อนั้น
แม่นนี่ละ
ลูกก็เป็นหยังก็เขียนแต่นี่พ่อยังว่าเนาะเฮาได้ว่าอยู่ว่าเอ้ามัน
เออ นี่ละ
ไหน
ก็มี
นี่
พ่อยกโชว์ได้พ่อโอ
แต่หาสี่หาสี่
อ่านี่
้
ยกไปรอบๆได้อพ่อยกไปรอบๆอ่า
ใบนี้เลย
อันนี้เท
ใบนี้ละ
เนาะพ่อ
ละทางเด้อค่ะ
ที่โชว์
อันนี้ อันนี้ของงวดที่แล้วนะพ่อเนาะ
เอองวดที่แล้ว
ครับ
งวดที่ผ่านมา
ครับ
อืม
ถามว่า
อืม
ฟันธง
พ่อมักตัวไหน
อ่า
งวดก่อนน่ะ พ่อว่าอั่นมักตัวใด
หาซีเม็ดเดียวนะ
โอ้ย
อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม
อ่างวดที่แล้ว
ก็เล่มนี้เลยล่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับเล่มนี้ละอ้าว
แบบนี้ได้แหละ
หาซี่บ่พ่อ
แม่นงวดที่แล้วหาซี
อ้าวเนี่ย
หาซี่
ฟันธง
พี่น้อง
ก็เขียนสองเทียเนาะ
ให้ล่าง
ตัวอย่างงวดที่ผ่านมานะครับ
อืม
ครับอืม
ครับ
เน้นๆนะครับ
เสียดายว่าพ่อเบิ่งอีกจักรอบด้วยล่ะพ่อบ่พ่อแหมพ่อเบิ่งคักๆอีกจักรอบด้วยพ่อเขียนตั้งสองเทียเนาะพ่อ
พ่อเบิ่งอีกด้วย
เออ เขียนทั้งสองเทือนผมก็ว่าเออคือเขียนสองเทือน นี่ละหาซีก็ว่ากลับเนาะ
ค่ะ
ผู้เขียนก็ได้หาซีหาซีนี่
ซ้ำเน้นย้ำเนาะ
อยู่ในหัน
อืม
อยู่ในหันมันเป็นบนเป็นล่างได้หันตัดออกมาเนาะ
พ่อเนาะ
อืมแม่นแต่
พ่อเนาะ
สี่เก้า
ค่ะ
มันเป็นเลขบนละ
กับแมน
อืม
บ้านนี้มันเข้ากันเก้าซีบนพร้อมดิ
ค่ะ
ค่ะ
แมน
อืม มันเข้าทั้งบนทั้งล่างได้ใบนี่อืมอืม
แมน
หาซี่เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นอืม
ตรงๆนะคะ
ห้าสี่เก้าสี่สี่มันอยู่หลักหน่วยทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะ
อืม
เนาะ
ไม่อีกไหม
เอาพอพอพอให้ท่านได้ยินร้านน้อยรุดปากเสียไป
บ่เด้ได้ยินแต่ว่า อีกสี่วัน
แต่ว่าผมย่างไปเมื่อกี้ได้ยินคุณยายว่าหลุดปากแล้ว
บ่
ครับ
ตัวไหน
ตัวใดไปถ้าไปฟังจากปากคุณยายบัดนี้เออเออ
บ่คุณยาย คุณยาย
เอา
แต่ว่าเพิ่นนั่นสำหรับพ่อเพิ่นมีแต่ว่าอีกสี่วัน
แมน
ครับ
แต่ว่าเพิ่นอยู่กับคุณยายเนาะ
เออผมให้กระมาผมไปไป
เนี่ย
โอ้แสดง
โอ
ไปขับรถให้อาจารย์
ว่า
้
มื้อเช้านี่
เดี๋ยวต้องรอ
จ้า
อ่า
ฟังจาก
เดี๋ยวต้อง
เฮาจัง
ปากคุณยายนะคะ
รอจากปากคุณยายเนาะ
จังไปตามฟังจากปากคุณยายเนาะพอ
เออ ไป
ครับ
ไป ไป ไปตาม
ไปพี่น้องไปไปฟัง
อืม
ไปตาม
ตามตามอีพ่อแต่พูดเป็นเป็นตากันยังบ่รู้เนาะ
ว่าผมก็ให้กระมานี่เนาะมาแล้วโทรหา
เด็กน้อยสิเพ้อปาก
ไปพี่น้อง
หาร้านที่มาน้อง
เบิ่งบรรยากาศด้วยพี่น้องเอดแอดมินก็มาตามนะคะ เมื่อกี้ฟังจากพ่อเอ่อพ่อเตียงพูดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังจากปากของคุณยายนะคะ
ตัวห้าตัวสี่
งวดไหนครับงวดไหนเนี่ย
สี่ร้อย
งวดไหนคุณแม่
พ่อพ่ออย่าเพิ่งสะกิดพ่อ
เลขรุดปากเลขรุดปาก
งวดไหนของคุณแม่เลขรุดปาก
แม่นเนาะเว้าไปตาม
เดี๋ยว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 งวดนี้วันที่สิบหกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ผมยืนกับเมียผมดีๆก่อนผมสิปล่อยเลยนะผมสิบ่กักแล้ว ผมสิบ่กักแล้ว
บ่กักแล้ว
โอ้พ่อไม่ต้องกักหรอกพ่อ
อ่าผมสิปล่อยเลย
กักแล้วครับ
งวดวันที่สิบหกมีนาหกแปดหลานผมบอกมาแล้ว
ตัวไหนตัวไหนครับ
สี่ห้า
ที่หาย
ตัวเก่า
ตัวเก่า
ไปใส่บอกพ่อ
บ่ไปใส่สี่ห้า
สี่ห้าตัวเดิม
แล้วก็กันไว้เนี่ยกันบนกันล่าง
กันบนกันล่าง
ตัวเดียว
ทางเดียวเหมือน
ทางเดียวเหมือนเดิม
คุณพ่อ
ครับ
บริยินครับทั้งพี่ตัวไหนก่อนครับ
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่ห้าแต่ให้ซื้อบนล่างงวดนี้บ่ว่าฟันธงให้ล่างให้บนให้ซื้อเบิดกลับไปนํ
ครับ
ครับ
หลานหน่อยผู้เก่าน่ะบอก
พวกเก่าเลยนี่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 มองมัน
ตอนแรกว่าจะสักหน่อยใช่ไหมพ่อ
เรียกขนมมัน ฮะ
หักไม่อยู่แล้ว
เออว่าผมว่ามันก็บอกผมอยู่ทีแรกกันว่า อีกสี่วันว่าซั่น
ครับผม
ถ้าสิเอา ถ้าสิเอาสามตัวก็คือสี่สี่ห้า
สี่สี่ห้า
สี่ห้า
บอก
เพราะว่ามันบอกว่าอีกสี่วัน ก็เลยเอาสี่สี่ห้าเลย เป่าหน้า
เป่าหน้า
ครับ
ทางไหนกว่าพ่อ
ย่ำครับย่
สี่สี่ห้า
สามตัว
สามตัว
พ่อเตียงโอ๊ตบ่ไหวแล้วเด้อพี่น้อง
เพราะเตียงรถมาได้แล้ว
ตอนแรกว่าสิไปอักเอาก่อน
ที่แรกผมว่าสิกักไว้ก่อน
โอ้
บานนี้บ่กักแล้วยายผมเปิด ผมก็เลยเปิดเลย
ตัวไหนพ่อย้ำชัดๆสองตัวก่อน
สี่ห้า
สามตัวพ่อ
สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้า
ครับ
เด็ดพี่น้อง
เอานามาทางนี้นะจ้า
ย้ำงวดประจำวันที่สิบหกมีนาสี่สี่ห้า
คอนี่
การไว้สี่ห้า
ค่ะ
บนล่าง
บน
ไปกลับด้วย
ไปกลับด้วย
ครับ
กับวันแน่เด้วันอีกสี่มื้อเพิ่นอาจสิบอกเพิ่มอีกก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าอยู่ว่าอีกสี่มื้อ
อีกสี่มือ
เฮาค่อยมารอฟังอีก
ครับ
หนึงเนาะพ่อ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นรุดมาแล้วก็คือ
อืม
ตัวใดก็จ้า
สี่ห้า
สี่ห้า
ครับ
สามตัวนะครับ
สี่สี่ห้า
สี่ห้าสี่สี่ห้านะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าเพิ่นว่าซื้อกับหมู่ติตรงใดพ่อตรงใด
นี่นี่นี่
ภาพ
ตรงไหนครับของซื้อน่ะ
นี่เด้นี่
พ่นนี่บ่ครับ
โอ้พ่นนี่บ่โอ้
เป็นขึ้นหน้าต่างติที่เราเพิ่นไปเคาะบ่พ่อ
เออตะกี้มีไม้ย่อดิต้นย่อ
ค่ะ
มันสิเป็นว่าวขึ้นหน้าต่างนี่ล่ะ คือประตูนี่ล่ะ
พ่อไปยืนอยู่พ่นไปหยังพ่อ
ฮะ
ไปยืนอยู่ไกลๆพ่นดีกว่า
หลุดปากมาแล้วนะคะสี่สี่ห้าสี่ห้า
สี่สี่ห้ากับสี่ห้านะคะท่านผู้ชม
ตะกี้นี่มันสิมีมองว่าวอยู่นี่มองว่าวอยู่นี่เออบัดมามันก็สิมาเคาะนี่เมื่อเช้านี่บอกผมเอาขนมเทใช่นี่เทเบิดถุงเลยแล้วแล้วก็บอกผมจุดธูปนี่
ครับ
เมื่อเช้า
เพิ่นบอกเองเลยดิ
เออบอกเอง จุดธูปเอ่อจุดเทียนว่าซั่นนี่จุดนี่ว่าซั่นผมก็หาเทียนมาจุดให้
เดี๋ยวก็
เมื่อเช้านี่
เทขนมนั่นได้ไหมที่พ่อเทไว้
เออผมเทไว้เมื่อเช้านี้มันนั่นแหละบอกผมอ่ะ
บอกว่า
ให้เทขนมให้หน่อย
ให้เพื่อน
ค่ะ
เออให้เพื่อนบ้านนี้ผมว่าเทเบิดบอกเทเบิดเลยว่าซั่นผมก็เทให้หมดบ้านนี้เทขนมแล้ว จุดเทียนให้ด้วยว่าซั่น
น้อย
เออน้อยๆนะบอกผมจุดเทียนให้ด้วยว่าซั่น
เขามาไม่จังงวดแล้วครับ
งวดที่สี่เด้อนี่เด้อ
งวดที่สี่
งวดที่สี่
มาเป็นอีกงวดหนึงเพิ่นมาบอกที่พ่อ
เออบ่บอกงวดศูนย์ห้านี่บ่บอกเลยเด้อศูนย์ห้าบ่บอก
สิบ่บอกก็คือบ่บอก
ครับบ่บอกเลยถามจังได้ก็บ่บอก
ค่ะ
บ้านนี้มาบอกงวดห้าสี่หมู่บ้านหมู่บ้านนี้
ครับ
บ้านนี้ก็มาต่องวดสี่ห้า
หาซีได้ยินเมื่อประเทศเนาะพอเนาะ
เออสามตัวกะสี่สี่ห้ามักก็จังค่อยซื้อบ่มักก็ผ่านไป
แต่ว่าก็ยังมียังยังค่าอยู่ตรงที่เพิ่นว่าอีกสี่วัน
เอออีกสี่วันนั่นน่ะก็เลยละก็เลยเอาอันก็เลยเอาสี่สี่นี่ละสี่สี่ห้านี่
พ่อบ่สิอักไว้คักๆเป็นบ่
แม่นผมว่าสิให้มันนั่นนั่นเทื่อเดียว
แอดมินมันหูดี
เออ ก็เลยว่าสิเอาไว้ให้ก็ว่าลูกอันร้านบอกดีๆ แล้วจึงสิมาปล่อยเทื่อเดียวอะนะนี่
ครับ
เอาล่ะกระจันกับปล่อยต่อเวลาไปเลย ต่ออันงวดไปเลย
อดไว้ยังได้กับบ่อยู่ติครับ
แม่นอดไว้จังไดก็บ่อยู่
โตได้หรอพ่อ
สี่ห้า
สี่ห้า
สามตัว
สี่สี่ห้า
เอาพี่น้อง
เอาพี่น้อง
นะคะเป็นพี่น้องคะสำหรับ
คัด
FC ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ เป็นตัวเลขของพ่อเตียงนะคะ ที่แบ่งปันมาฝาก FC นะคะ เป็นตัวเลขของหลานนะคะที่บอกมานะคะที่สื่อกับเอ่อสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะท่านผู้ชมเนาะก็น่าจะเป็นภูมิเจ้าที่น้องน่าจะเห็นภูมิเจ้าที่ที่อยู่ตรงบริเวณโพนตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีโชคลาภนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ 4 5 3 ตัวนะคะ 4 4 5 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ